สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่รายการตาคั่งคุยข้างเตา ผมตาคั่ง ลุงนักชิมที่พร้อมลุยทุกจาน วันนี้เราจะย้อนรอยประวัติของข้าวผัดอเมริกัน เมนูที่ไม่ใช่แค่ข้าวผัด แต่เป็นตำนานแห่งความเวอร์ที่เกิดจากความบังเอิญ พร้อมแล้วคว้าส้อมมาและไปลุยกันเลย ก่อนจะไปถึงประวัติ ท้าวต้องถามก่อน หลานๆคิดว่าข้าวผัดอเมริกันคืออะไร ข้าวผัดแบบไทยๆที่ใส่หมูสับกระเทียมน้ำปลาหน่อยๆ No ข้าวผัดอเมริกันคือข้าวผัดที่ผสมความบ้าคลั่งสไตล์อเมริกัน ข้าวสวย ผัดเนย ใส่ไส้กรอก แฮม เบคอน ไข่ดาว ราดซอสมะเขือเทศ บางทีมีลูกเกดถั่วลิสง หรือเชดดาร์ชีสเยิ้มๆ แต่ที่มาของเจ้านี่มีเรื่องราวที่ทั้งฮาและน่าทึ่ง ฟังแล้วต้องร้อง จริงดิ ย้อนไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงปี 1940S ทหารอเมริกันนับพันถูกส่งมาประจำการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเมืองไทยของเรา ที่นี่เขาได้เจอกับข้าวผัด เมนูง่ายๆ ที่คนไทยกินกันประจำ แต่ทหารอเมริกันรู้สึกว่าข้าวผัดนี่มันอร่อยดี แต่ขาดความอเมริกันนิดนึง เขาก็เลยเอาของกินที่คุ้นเคยจากบ้านเกิดมาใส่ลงในกระทะ ลองนึกภาพตามตา ทหารพวกนี้มีเสบียงอะไรบ้าง ไส้กรอกกระป๋อง แฮมรมควัน เบคอนที่เป็นของกินประจำกองทัพ แล้วก็ซอสมะเขือเทศที่ขาดไม่ได้ในวัฒนธรรมอเมริกัน เขาหยิบข้าวผัดแบบไทยๆที่มีข้าว ไข่ ผักนิดหน่อย แล้วโยนของพวกนี้ลงไปผัดด้วยกัน บางคนทอดไข่ดาววางด้านบนให้ดูอลังการ หรือบางคนใส่ลูกเกดที่ได้จากเสบียง เพราะสมัยนั้นลูกเกดเป็นของหวานยอดฮิตในกองทัพ ผลลัพธ์ เมนูที่ดูเหมือนข้าวผัด แต่ไม่ใช่ข้าวผัด มันคือข้าวผัดอเมริกันที่ทั้งแปลก ทั้งเถื่อน และกลายเป็นที่พูดถึงในหมู่ทหาร แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารอเมริกันกลับบ้าน แต่เมนูนี้ติดใจคนไทยที่ทำงานในครัว หรือร้านอาหารที่เสิร์ฟทหารฝรั่ง ร้านอาหารในกรุงเทพ โดยเฉพาะแถวฐานทัพหรือย่านที่ทหารชอบไป เช่นถนนเพชรบุรี เริ่มเอาเมนูนี้มาปรับปรุงให้เข้ากับรสชาติท้องถิ่น บางร้านใส่ผักเพิ่ม บางร้านโยนถั่วลิสงลงไปให้กรุบๆ หรือบางร้านราดซอสพริกเพื่อเพิ่มความแซ่บ และที่สำคัญ ซอสมะเขือเทศกลายเป็นซิกเนเจอร์ที่ขาดไม่ได้ เพราะมันให้รสหวานเปรี้ยวที่คนไทยก็เริ่มชอบ พอมาถึงยุค 1960S ถึง 1970S ช่วงสงครามเวียดนาม ข้าวผัดอเมริกันยิ่งบูม เพราะทหารอเมริกันกลับมาประจำการในไทยอีกรอบ รอบนี้เมนูนี้กลายเป็นของดังในร้านอาหารที่เสิร์ฟฝรั่ง โดยเฉพาะในกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา ร้านอาหารเริ่มทำให้มันดูเวอร์วังขึ้น เช่น เสิร์ฟในจานใหญ่ วางไข่ดาวสองฟอง หรือใส่เชดดาร์ชีสที่เริ่มฮิตในยุคนั้นเพื่อความเยิ้ม ตอนนั้นข้าวผัดอเมริกันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฟิวชั่น ระหว่างอาหารไทยและอาหารฝรั่ง เป็นเมนูที่ทั้งฝรั่งกินได้ คนไทยก็เลิฟ ในยุคปัจจุบันข้าวผัดอเมริกันไม่ได้หยุดอยู่แค่สูตรสมัยสงครามโลกครั้งที่สองร้านอาหารฟิวชั่นในไทยและต่างประเทศ เอาเมนูนี้ไปต่อยอดแบบสุดขั้ว บางร้านใส่เนื้อบาร์บีคิวฉีกฝอยโรยเฟรนช์ฟรายหรือราดซอสทรัฟเฟิลให้ดูไฮโซ บางร้านในอเมริกาเอาไปทำเป็นข้าวผัดอเมริกันเบอร์เกอร์ อัดข้าวผัดเป็น patty แล้วยัดใส่ขนมปัง หรือบางที่ในไทยใส่สับปะรดปูอัด หรือซอสเผ็ดๆ เพื่อให้เข้ากับรสชาติคนรุ่นใหม่ แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปยังไง ความเวอร์วังของมันก็ยังอยู่ เพราะนี่คือเมนูที่เกิดจากความกล้าบ้าและความไม่สนกติกา สรุปนะพี่น้องข้าวผัดอเมริกันเกิดจากความบังเอิญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อทหารอเมริกันเอาความเป็นฝรั่งไปผสมกับข้าวผัดไทย จากเมนูง่ายๆในครัวทหาร มันกลายเป็นตำนานที่อยู่คู่ร้านอาหารไทยและร้านฟิวชั่นมาจนถึงทุกวันนี้ มันคือเครื่องพิสูจน์ว่าอาหารดีๆ ไม่ต้องมีสูตรตายตัว แค่กล้าผสม กล้าลองก็ได้เมนูที่โลกต้องจำ ใครอยากรู้รสชาติไปลองหาทานหรือผัดเองที่บ้าน อย่าลืมใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆล่ะ ครั้งหน้าจะพาไปเจอเมนูอะไร รอติดตามนะ สวัสดีจ้า